เพิ่งคลอดลูกทั้งน้ำตาแต่สามีกลับยื่นใบหย่าให้ต่อหน้า ในช่วงเวลาที่เธออ่อนแอที่สุดเขากลับหักหลังอย่างไร้ความปราณี แต่สิ่งที่เธอลุกขึ้นมาทำต่อหน้าทั้งหมอพยาบาลและคนทั้งโรงพยาบาล ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ และคุณจะไม่เชื่อว่าเรื่องราวต่อจากนี้กลับเปลี่ยนชะตาของเธอไปตลอดกาล เพิ่งคลอดลูกแต่สามีกลับยื่นใบหย่าสิ่งที่เธอทำต่อมาทำทุกคนอึ้งทั้งโรงพยาบาล เสียงร้องแผ่วเบาของทารกแรกเกิดดังสะท้อนก้องในห้องคลอด กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออบอวลไปทั่ว ไฟสีขาวสว่างจ้าแทบจี้ตา เธอนอนหอบเหนื่อยเหงื่อซึมทั่วใบหน้า มือยังอ่อนแรงจากการเบ่งครั้งสุดท้าย ประตูห้องเปิดออก เสียงฝีเท้าหนักและเร่งร้อนดังใกล้เข้ามา สามีของเธอก้าวเข้ามาในชุดเสื้อเชิ้ตยับย่น ในมือเขามีซองเอกสารสีขาวซีด เธอยิ้มบางๆคิดว่าเขามาอุ้มลูก แต่ใบหน้าของเขาเรียบเฉย ดวงตาเย็นชาราวกับคนแปลกหน้า เขาวางซองลงบนโต๊ะข้างเตียง เสียงกระแทกเบาๆกลับดังก้องในใจเธอ นี่คือใบหย่าเสียงเขาราบเรียบ เหมือนอ่านข่าวที่ไม่มีความรู้สึก หัวใจเธอเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ สายตาเลื่อนไปที่ลูกน้อยในตะกร้าใส่เด็กข้างเตียง ความอบอุ่นในอกกลับถูกแทนที่ด้วยความเย็นเยียบ ร่างกายเธอยังปวดร้าวจากการคลอด แต่คำพูดของเขาทำให้ทุกอย่างปวดลึกกว่านั้น มือของเธอสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ พยาบาลที่อยู่มุมห้องหันมามองด้วยสีหน้าตกใจ บรรยากาศเงียบงันจนได้ยินเสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ เธอค่อยๆลุกขึ้นนั่ง ความเจ็บจากแผลผ่าคลอดแล่นวาบ แต่ดวงตาของเธอแข็งกร้าวขึ้นเรื่อย หาหะ เธอเอื้อมมือไปหยิบซองเอกสาร ลมหายใจร้อนเผาพุ่งออกจากปาก ทุกคนในห้องจับจ้อง ราวกับกำลังรอคอยว่าจะเกิดอะไรต่อไป เธอฉีกซองอย่างแรง กระดาษด้านในปลิวหล่นลงบนพื้นเย็นแข็งของห้อง เสียงรองเท้าพยาบาลขยับเล็กน้อย แต่ไม่มีใครกล้าเอื้อนเอ่ยคำใด เธอก้มลงเก็บกระดาษขึ้นมา สายตาเล่ไปตามตัวหนังสือ ใบหน้าของเธอค่อยๆเปลี่ยนไป เธอยกสายตาขึ้นสบตาสามี ภายในดวงตานั้นไม่มีร่องรอยของน้ำตาอีก เพียงความตั้งใจบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด เธอสูดลมหายใจลึก ก่อนเอื้อมมือไป เธอสูดลมหายใจลึก ก่อนเอื้อมมือไปคว้าข้อมือของสามีอย่างรวดเร็ว แรงบีบนั้นหนักแน่นกว่าที่ใครคาด จนเขาสะดุ้งและพยายามดึงมือกลับ แต่เธอไม่ปล่อย นี่คือลูกของเราเสียงของเธอชัดและมั่นคง แต่ในน้ำเสียงนั้นมีบางอย่างสั่นไหว เธอชี้ไปที่ทารกในตะกร้า ดวงตาของเด็กยังปิดสนิท ริมฝีปากเล็กขยับเบาๆเหมือนกำลังฝัน สามีหลบสายตา เหมือนคนที่ไม่อยากมองสิ่งที่ตัวเองทำ เขาเอื้อมมือไปหยิบเอกสารกลับ แต่เธอกลับดึงมันออกจากมือเขาอีกครั้ง กระดาษยับยู่ในกำมือของเธอ ถ้าคุณจะทิ้งฉัน เธอพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แต่ชัดเจนพอให้ทุกคนในห้องได้ยิน ก็ได้ แต่คุณจะไม่มีวันได้ลูกไป บรรยากาศในห้องเริ่มตึงเครียด พยาบาลสองคนยืนแข็งทื่ออยู่ข้างผนัง เครื่องวัดชีพจรของเธอดังถี่ขึ้น เหมือนหัวใจที่กำลังเร่งจังหวะด้วยความโกรธ สามีขมวดคิ้ว เธอไม่มีสิทธิ์ เขาพูดเสียงต่ำ แต่เสียงนั้นเริ่มสั่นเล็กน้อย เธอก้าวขาลงจากเตียงอย่างช้า หาหะ ฝ่าเท้าเปล่าแตะกับพื้นเย็นเฉียบ ความเจ็บจากแผลผ่าคลอดยังคงแล่นขึ้นมาทุกก้าว แต่เธอไม่หยุด เธอเดินไปหาลูกน้อย ใช้มือข้างหนึ่งอุ้มร่างเล็กขึ้นแนบอก ความอบอุ่นจากตัวเด็กซึมเข้าสู่ใจเธอ เหมือนกำแพงสุดท้ายที่เธอจะปกป้อง ทุกคนในห้องเฝ้ามองอย่างลุ้นระทึก สามีก้าวเข้ามาใกล้หนึ่งก้าว แต่เธอก้าวถอยหลังสองก้าว ดวงตาของเธอเปล่งประกายคมกริบราวกับมีด อย่าเข้าใกล้ เธอกล่าวเสียงเรียบ แต่ทุกคำเหมือนคมมีดบาดลึกลงไปในใจเขา ชายหนุ่มหยุดชะงัก เธอค่อยๆขยับไปที่ประตู ไม่มีใครกล้าขวาง กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อยังคงลอยอบอวน แต่ตอนนี้มันผสมกับกลิ่นเหงื่อและความกลัว หัวใจของทุกคนในห้องเต้นแรง เธอผลักบานประตูออก แสงจากทางเดินภายนอกสาดเข้ามา สามีมองตามด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เหมือนเพิ่งตระหนักว่าเขากำลังจะสูญเสียบางสิ่งที่ไม่มีวันได้คืน แต่ยังไม่ทันที่เขาจะก้าวตาม เธอกลับทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธอกลับทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด มือข้างหนึ่งของเธอกระชับร่างทารกแน่น อีกข้างดึงเก้าอี้โลหะเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมผนัง เสียงขาเหล็กเสียดสีกับพื้นกระเบื้องเย็นเยียบดังเอียด ทุกคนสะดุ้งเล็กน้อย เธอวางเก้าอี้ขวางไว้ตรงกลางประตู ดวงตายังคงจับจ้องไปที่สามี ราวกับจะบอกว่าฉันจะไม่ยอมให้คุณข้ามเส้นนี้ สามีหยุดชะงัก หายใจแรงขึ้น เหมือนกำลังหาทางโน้มน้าวแต่ก็รู้ว่าไม่มีคำพูดใดเพียงพอ พยาบาลที่ยืนอยู่ด้านข้างสบตากันอย่างลนลาน เหมือนอยากเข้ามาห้ามแต่ก็ไม่กล้า เธอสูดลมหายใจลึก แม้หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ฉันผ่านความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตมาเพื่อให้ลูกลืมตาดูโลก เธอเอ่ยเสียงมั่นคง ไม่มีใครไม่มีใครที่จะพรากเขาไปจากฉันได้ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางห้อง สามีเม้มปากแน่น ดวงตาเริ่มแดงก่ำ แต่เขายังยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เธอขยับตัวช้า หาหะ แผ่นหลังชิดกับบานประตู เสียงฝีเท้าของคนเดินผ่านทางเดินด้านนอกดังแผ่ว หาหะ กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อปนกับกลิ่นนมเด็กที่อุ่นจากอกของเธอ ทุกสายตายังคงจับจ้อง เหมือนเวลาหยุดลงตรงนี้ แล้วทันใดนั้นเธอหมุนตัวออกจากห้อง ใช้ไหล่ดันบานประตูปิดดัง ปัง เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วทางเดิน สามีรีบวิ่งตามออกมา แต่สิ่งที่เขาเห็นคือหลังของเธอ ที่กำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หันกลับ แม้ฝีเท้าจะช้าเพราะบาดแผล แต่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เสียงพยาบาลตะโกนเรียกชื่อเธอจากด้านหลัง แต่เธอไม่หยุด แสงไฟตามทางสว่างสลับกับเงามืด ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเดินผ่านอุโมงค์ยาวไม่มีที่สิ้นสุด และเมื่อเธอเลี้ยวไปถึงมุมตึก ก็พบว่ามีชายคนหนึ่งยืนรออยู่ ชายคนนั้นยิ้มให้เธอ ในมือเขามีซองเอกสารอีกซอง ซองที่อาจเปลี่ยนชะตาทั้งหมดในพริบตา ซองที่อาจเปลี่ยนชะตาทั้งหมดในพริบตา เธอชะงัก ดวงตาจับจ้องไปที่ซองกระดาษสีน้ำตาลในมือชายแปลกหน้า มือที่กอดลูกแน่นยิ่งขึ้นโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวใจเต้นดังในหู ราวกับกลองศึกที่เร่งเร้าให้ตัดสินใจ ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยมากระทบจมูก แปลกแยกจากกลิ่นโรงพยาบาลที่อบอวล เขาก้มลงเล็กน้อย ยื่นซองกระดาษให้เธอ คุณควรอ่านนี่ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรต่อ น้ำเสียงของเขานุ่มแต่แฝงด้วยความหนักแน่น เธอขมวดคิ้ว สายตาเหลือบมองทางด้านหลัง สามีกำลังวิ่งมาจากปลายทางเดิน ใบหน้าเต็มไปด้วยความเร่งร้อน เธอคว้าซองมากอดไว้กับอก ข้างที่ลูกยังซุกตัวแน่น มืออีกข้างค่อยๆแกะปากซอง กระดาษข้างในหนาพอสมควร เสียงเสียดสีกับปลายนิ้วแห้งๆของเธอดังเบา หาหะ เธอกวาดสายตาอ่านบรรทัดแรก และคิ้วก็ขมวดแน่นกว่าเดิม เป็นเอกสารสัญญาทางการเงิน ชื่อของสามีเธอปรากฏอยู่หลายจุด พร้อมลายเซ็นที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน และตัวเลขมหาศาลที่ทำให้ลมหายใจเธอติดขัด นี่มันอะไร เธอเงยหน้ามองชายแปลกหน้า แต่เขากลับเหลือบไปมองสามีที่ใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ รอยยิ้มมุมปากของเขาเปลี่ยนไป จากอบอุ่นเป็นเย็นชาอย่างประหลาด ความจริงที่เขาไม่อยากให้คุณรู้ เขาพูดเบา หาหะ แต่คำพูดนั้นเหมือนค้อนกระแทกลงกลางใจเธอ เธอก้มลงอ่านต่อ บรรทัดถัดไปเต็มไปด้วยเงื่อนไขหนี้สิน และการโอนทรัพย์สินในชื่อเธอ ราวกับแผนการที่ถูกเตรียมไว้ล่วงหน้าอย่างรอบคอบ เสียงฝีเท้าสามีดังชัดขึ้น เพียงไม่กี่วินาทีก็จะถึงตัวเธอ หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บอก เธอหันมองลูกน้อยในอ้อมอกอด ดวงตาเล็กปิดสนิทไม่รับรู้ความวุ่นวายรอบตัว เธอกัดฟันแน่น ยกสายตาขึ้นสบกับสามีที่มาถึงตรงหน้า เขายื่นมือมาจะคว้าซองเอกสาร แต่เธอเบี่ยงตัวหลบ เสียงลมหายใจของเขาหนักและถี่ อย่ายุ่งกับมัน เขาพูดเสียงต่ำ แต่ดวงตาเธอกลับเต็มไปด้วยคำถามและโทสะ ชายแปลกหน้ายังยืนอยู่ข้าง หาหะ มองเหตุการณ์เหมือนกำลังรอจังหวะ เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ตรงกลางระหว่างความลับสองฝั่ง ความลับที่ไม่ว่าฝั่งไหนอาจทำลายชีวิตเธอได้ในทันที สามีเอื้อมมือมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอก้าวถอยหลัง เสียงล้อเตียงคนที่ถูกเข็นดังลอดมาจากอีกฝั่งทางเดิน ทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้น และในวินาทีที่ทุกคนเหมือนจะหยุดหายใจ เธอก็ทำบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดเดาได้ เธอก็ทำบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดเดาได้ เธอกระชับลูกน้อยในอ้อมแขน แล้วก้าวพรวดไปทางหน้าต่างกระจกบานใหญ่ของทางเดิน เสียงส้นเท้าเปล่ากระทบกับพื้นกระเบื้องดังชัดเจนในความเงียบ สามีอ้าปากเรียกชื่อเธอเสียงดัง แต่เธอไม่หันกลับไป มือข้างที่ว่างดันบานหน้าต่างออก ลมเย็นจากภายนอกพัดวูบเข้ามา พาเอากลิ่นดินชื้นจากสวนโรงพยาบาลลอยมากระทบจมูก ความเย็นของอากาศภายนอกตัดกับความอึดอัดข้างใน ราวกับเชิญชวนให้หลบหนีออกไปจากตรงนี้ ชายแปลกหน้าขยับตามมาเพียงก้าวเดียว ดวงตาของเขาจ้องลึกเข้าไปในสายตาเธอ ราวกับกำลังสื่อบางอย่างที่เธอเองก็ไม่อาจเข้าใจได้ทั้งหมด ถ้าคุณออกไปตอนนี้คุณจะไม่มีวันกลับมาได้เหมือนเดิมอีก เขาเอ่ย น้ำเสียงราบเรียบแต่กลับทำให้หัวใจเธอสั่นไหว สามีเร่งฝีเท้าเข้ามา เสียงฝีเท้าของเขาสะท้อนก้อง ในมือยังพยายามคว้าซองเอกสารจากเธอ แต่เธอกลับซ่อนมันไว้แนบลำตัว ข้างที่ลูกน้อยยังหลับสนิทไม่รู้เรื่องราว เธอสูดลมหายใจลึก หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด ภาพความเจ็บปวดในห้องคลอดผุดขึ้นมาในหัว ภาพเหงื่อที่ไหลอาบหน้า ภาพเสียงร้องแรกของลูก และภาพชายตรงหน้าที่เดินเข้ามาพร้อมใบหย่า เธอก้าวออกไปครึ่งตัว ลมภายนอกปะทะใบหน้าแรงขึ้น ด้านล่างคือสวนที่ปกคลุมด้วยต้นไม้เขียวครึ้ม แต่สายตาของเธอกลับไม่จดจ่อที่ความสูงหรือความเสี่ยง เธอมองเพียงเส้นทางเล็กๆที่ทอดยาวไปยังลานจอดรถด้านหลัง ทางที่จะพาเธอหลุดพ้นจากที่นี่ หยุดเดี๋ยวนี้ เสียงสามีดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้แฝงด้วยความโกรธและความกลัวปนกัน เธอหันไปสบตาเขา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยแรงตัดสินใจ ไม่มีร่องรอยของความลังเลหลงเหลือ ชายแปลกหน้าขยับเข้าใกล้จนอยู่ข้างเธอ เขาเอื้อมมือมาจับข้อมือเธอเบา หาหะ แต่ไม่ใช่เพื่อห้าม กลับเป็นการพยุงเธอให้ก้าวออกไปอย่างมั่นคงกว่าเดิม ไปเถอะเขากระซิบ น้ำเสียงนั้นเหมือนประตูบานหนึ่งถูกเปิดออกในใจเธอ เธอก้าวขาอีกข้างออกจากขอบหน้าต่าง เหยียบลงบนขอบระเบียงแคบ หาหะ เสียงหัวใจของเธอเต้นดังประสานกับเสียงหัวใจของลูกในอก และทันใดนั้น เสียงตะโกนของสามีก็ดังก้องไปทั่วทางเดิน ก่อนที่เขาจะพุ่งตัวเข้ามา ก่อนที่เขาจะพุ่งตัวเข้ามา มือของเขาคว้าข้อมือเธอได้ทัน แรงดึงรุนแรงจนร่างเธอแทบเสียหลัก ลูกน้อยในอ้อมแขนขยับตัวเล็กน้อย เสียงร้องอืออาแผ่วเบาเหมือนรับรู้ถึงความตึงเครียด เธอกัดฟัน พยายามดึงมือกลับ แต่แรงของเขามีมากกว่าที่เธอคาด ความเจ็บแล่นผ่านข้อมือขึ้นไปถึงหัวไหล่ ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เต็มไปด้วยความโกรธเคลือบด้วยความกลัวอย่างชัดเจน ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาขวาง มือข้างหนึ่งจับแขนของสามี น้ำเสียงของเขานิ่งเยือก ถ้าคุณรักลูกจริงปล่อยเธอไป คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่กลางอกสามี เขาชะงักเพียงเสี้ยววินาที แต่ยังไม่ยอมปล่อย เธอใช้โอกาสนั้น หมุนตัวบิดข้อมือหลุดจากการเกาะกุม ฝ่าเท้าเปล่าเหยียบขอบระเบียง ลมเย็นปะทะใบหน้าแรงกว่าเดิม เสียงใบไม้จากสวนด้านล่างเสียดสีกันเบา หาหะ เหมือนกำลังเรียกเธอให้ลงมา สามีโผล่เข้ามาอีกครั้ง แต่คราวนี้ชายแปลกหน้าผลักเขาถอยไปสองก้าว เอกสารในมือเธอถูกกอดแน่น รู้สึกถึงกระดาษแข็งทื่อที่กดเข้ากับท้องลูกน้อย เธอไม่รู้ว่ามันคือหลักฐานหรือคำพิพากษา แต่เธอรู้ว่ามันสำคัญพอที่จะเสี่ยงทุกอย่าง เสียงพยาบาลวิ่งมาจากอีกทางดังขึ้น พร้อมเสียงเรียกที่เต็มไปด้วยความตกใจ บรรยากาศตึงเครียดจนแทบไม่มีใครกล้าหายใจแรง ดวงตาของเธอสบกับชายแปลกหน้า เขาพยักหน้าเพียงเล็กน้อย ราวกับให้สัญญาณสุดท้าย เธอก้าวออกจากระเบียงอย่างรวดเร็ว ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นคอนกรีตของทางหนีไฟด้านนอก ลมแรงพัดปลิวผมเธอไปด้านหลัง เสียงสามีตะโกนลั่นด้วยความโกรธและสิ้นหวัง แต่เธอไม่หันกลับไปอีก ทางหนีไฟทอดลงสู่ชั้นล่างอย่างยาวและแคบ ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนของหัวใจ ชายแปลกหน้าตามมาด้านหลัง เสียงฝีเท้าของเขามั่นคงต่างจากเสียงฝีเท้าของสามีที่เริ่มไกลออกไป เมื่อถึงชั้นหนึ่ง เธอเห็นประตูบานเล็กที่เปิดออกสู่ลานจอดรถ ลมกลางคืนพัดแรงกลิ่นฝนลอยปะปนในอากาศ เธออุ้มลูกแน่นกว่าเดิม พร้อมกับซองเอกสารที่ตอนนี้รู้สึกหนักยิ่งกว่าก้อนหิน แต่ก่อนที่เธอจะก้าวออกไป ชายแปลกหน้าก็เอื้อมมือมาจับไหล่เธอเบา หาหะ คุณแน่ใจหรือว่าจะเปิดซองนั้นตอนนี้ น้ำเสียงเขาเปลี่ยนไป มีบางอย่างในแววตาที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มีบางอย่างในแววตาที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มันไม่ใช่เพียงความเป็นห่วง ไม่ใช่แค่ความจริงใจ แต่เป็นประกายของความลังเลและความลับที่เขาเก็บซ่อนไว้ เธอขมวดคิ้ว กอดลูกแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว ลมหายใจเริ่มสั่น เสียงเครื่องปรับอากาศเก่าที่อยู่มุมลานจอดรถดังครืดคราด ผสมกับเสียงลมกลางคืนที่พัดแรงจนได้ยินเป็นหวีด หมายความว่าอะไร เธอถาม น้ำเสียงแผ่วแต่แข็ง ชายแปลกหน้ามองเธอเงียบ หาหะ ราวกับกำลังชั่งน้ำหนักว่าจะพูดดีหรือไม่ เขาก้มลงเล็กน้อย กระซิบชิดหูเธอ ในซองนั้นไม่ได้มีแค่เรื่องของเขา คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอเต้นสะดุด เหมือนถูกบีบแน่นด้วยมือเย็นเยียบ เธอค่อยๆเลื่อนสายตาลงมาที่ซองเอกสาร ปลายนิ้วสัมผัสกับกระดาษสากๆด้านใน ความรู้สึกเย็นไหลผ่านไปทั่วร่าง ในหัวเธอเต็มไปด้วยคำถาม ถ้าไม่ใช่แค่เรื่องของสามี และจะเป็นเรื่องของใคร ชายแปลกหน้าถอยออกไปหนึ่งก้าว สายตาเขายังคงจับจ้อง แต่ท่าทางเริ่มระวังมากขึ้น เหมือนกลัวใครบางคนกำลังมองอยู่ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากอีกมุมของลานจอดรถ เธอหันขวับไป เงาร่างของสามีปรากฏขึ้นจากความมืด เขาหอบหนัก เสื้อเชิ้ตยับยุยี่และมีเหงื่อซึมจนเปียกแผ่นหลัง ในมือเขามีโทรศัพท์ หน้าจอสว่างวาบในความมืด ให้ซองนั้นมาซะ เสียงเขาหนักแน่น แต่สายตาเต็มไปด้วยความร้อนรน ชายแปลกหน้าก้าวมาขวางระหว่างเธอกับเขาทันที บรรยากาศตึงเครียดจนเหมือนอากาศหยุดไหล อย่าเข้าใกล้เธอ ชายแปลกหน้ากล่าวเสียงเย็น สามีจ้องเขม็ง นายไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร ผมรู้พอว่ามันสามารถทำลายเธอได้ คำพูดนั้นทำให้เธอเหมือนถูกฟาดด้วยความจริงอีกระลอก เธอหันไปมองลูกน้อยที่หลับอยู่ในอ้อมอกอด แก้มเล็กๆขยับตามจังหวะหายใจสม่ำเสมอ เธอรู้ว่าไม่ว่าในซองจะมีอะไร มันอาจเปลี่ยนชีวิตของเธอและลูกไปตลอดกาล เสียงรองเท้ากระทบพื้นคอนกรีตดังใกล้เข้ามา อีกไม่กี่วินาทีสามีจะมาถึงตัวเธอ ชายแปลกหน้าขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม ก้มลงกระซิบอีกครั้ง ถ้าจะเปิดต้องเปิดต่อหน้าผมและไม่ให้เขาแตะต้อง หัวใจของเธอเต้นแรง เธอมองไปที่ซองเอกสารในมือ แล้วเงยหน้ามองทั้งสองคน ก่อนจะตัดสินใจ ก่อนจะตัดสินใจ เธอสูดลมหายใจลึก เสียงลมเย็นจากภายนอกพัดแรงจนผมปลิวปะทะแก้ม หัวใจเต้นกระหน่ำเหมือนกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง ในหัวมีเพียงภาพของลูกน้อยที่เธอต้องปกป้อง เธอก้มลงมองซองเอกสารในมือ นิ้วเริ่มแกะปากซองช้า หาหะ เสียงกระดาษเสียดสีกับเล็บชวนให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้น สามีเห็นดังนั้นก็พุ่งเข้ามาอีกครั้ง แต่ชายแปลกหน้าขวางไว้เต็มแรง เสียงรองเท้ากระแทกกับพื้นคอนกรีตดังก้องไปทั่วลานจอดรถ อย่าให้เขาแตะซองเด็ดขาด ชายแปลกหน้าพูดด้วยน้ำเสียงเฉียบคม คำพูดนั้นเหมือนฟาดลงกลางความโกลาหลสามีเริ่มตะโกนด่าทอ ดวงตาแดงก่ำราวกับคนที่ใกล้หมดหนทาง ปากซองค่อยๆถูกเปิดออก กลิ่นกระดาษเก่าและหมึกจางๆลอยมาแตะจมูก เธอเลื่อนกระดาษแผ่นแรกออกมา สายตากวาดไปตามบรรทัดบนสุด เพียงแค่ไม่กี่คำแรกหัวใจก็เหมือนถูกบีบด้วยมือมองไม่เห็น เอกสารนั้นไม่ใช่เพียงเรื่องหนี้สินของสามี แต่เป็นสัญญาซื้อขายที่มีชื่อเธอเป็นผู้ขาย และสิ่งที่ถูกขายไม่ใช่ทรัพย์สินทั่วไป แต่เป็นสิทธิในการดูแลลูกของเธอเอง เธอเงยหน้ามองสามีอย่างไม่เชื่อสายตา ดวงตาของเขาหลบเลี่ยงไปชั่วครู่ ก่อนจะแข็งกร้าวขึ้นอีกครั้ง มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด เขาตะโกน แต่เสียงนั้นกลับสั่นไหวเกินกว่าจะเชื่อได้ ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้ ชี้ไปที่ตราประทับสีแดงบนเอกสาร นี่คือตราของบริษัทที่เขาเซ็นทำสัญญา และบริษัทนั้นมีประวัติซื้อขายสิทธิเด็กไปต่างประเทศ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางหัวเธอ เลือดในกายเย็นเฉียบ แขนที่กอดลูกสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ ภาพใบหน้าลูกน้อยผุดขึ้นในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่การหย่า แต่คือการพรากลูกไปจากเธอ สามีเห็นสีหน้าเธอเปลี่ยน เขารีบก้าวเข้ามา น้ำเสียงกลับนุ่มลงอย่างผิดปกติ ฟังฉันก่อนมันมีเหตุผล แต่เธอก้าวถอยหลังทันที ความเย็นจากพื้นคอนกรีตซึมเข้าสู่ฝ่าเท้า ในใจเธอมีเพียงความคิดเดียว ต้องพาลูกหนีไปให้ไกลที่สุด ชายแปลกหน้าเอื้อมมือมาประคองข้อศอกเธอ สายตาจริงจัง คุณต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เขาเหลือบมองไปรอบ หาหะ เหมือนจับได้ว่ามีเงาร่างอื่นกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตามมุมมืดของลาน เสียงเครื่องยนต์รถสตาร์ทดังขึ้นจากอีกฝั่ง ไฟหน้ารถสว่างวาบ แสงนั้นกรีดผ่านความมืด สาดเข้ามาที่ทั้งสามคนราวกับคมมีด และในจังหวะนั้นเอง เธอก็รู้สึกว่ามีคนกำลังวิ่งเข้ามาทางด้านหลัง เธอก็รู้สึกว่ามีคนกำลังวิ่งเข้ามาทางด้านหลัง เสียงฝีเท้าหนักกระแทกพื้นคอนกรีตดังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว เธอหันขวับไปมองเพียงเสี้ยววินาที ก็เห็นเงาร่างชายสองคนในชุดสูทสีดำ ใบหน้าถูกบังด้วยหมวกแก๊ปและหน้ากาก สายตาคมกริบจ้องตรงมาที่เธอและลูกในอ้อมอกอด หัวใจเธอเต้นแรงราวจะทะลุอก สัญชาตญาณตะโกนให้หนีทันที ชายแปลกหน้าก้าวมาข้างหน้า ยกมือเป็นสัญญาณให้เธอถอย ไปที่รถคันนั้น เขาชี้ไปที่มุมลาน ซึ่งมีรถตู้สีดำจอดอยู่ประตูเปิดแง้มเหมือนรอใครบางคน สามีพุ่งเข้ามาใกล้ สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกปนโกรธ อย่าขึ้นรถนั้น เขาตะโกนสุดเสียง แต่เธอไม่รู้ว่าควรเชื่อใคร ทุกคำพูดตอนนี้เหมือนกับดักที่พร้อมจะปิดลงทันที ชายในชุดดำสองคนเริ่มวิ่งแยกออกเป็นสองทาง เหมือนจะปิดล้อมเธอ ลมกลางคืนพัดแรงขึ้น ปลิวเส้นผมเธอให้ปิดบังสายตา แต่เธอยังมองเห็นช่องว่างเล็กๆระหว่างเสาอาคาร ช่องทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากวงล้อม ชายแปลกหน้าผลักหลังเธอเบา หาหะ อย่าหยุดไม่ว่าข้างหลังจะเกิดอะไรขึ้น น้ำเสียงนั้นชัดและมั่นคงพอที่จะทำให้ขาเธอขยับทันที เธอก้มตัวเล็กน้อยเพื่อปกป้องลูกจากแรงลม วิ่งตรงไปตามช่องแคบที่ทอดสู่ถนนด้านหลังโรงพยาบาล เสียงฝีเท้าหนักและเสียงตะโกนดังตามมาไม่หยุด เธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้า หัวใจเต้นรัวพร้อมกับลมหายใจหอบถี่ เอกสารในมือกระแทกกับสีข้างเป็นจังหวะ เตือนให้เธอจำว่ามีบางสิ่งในนั้นที่คนเหล่านี้ต้องการอย่างยิ่ง เมื่อพ้นจากช่องแคบ เธอก็เจอถนนที่มืดและเงียบ ไฟขณะนกกระพริบสลับกับความมืด ราวกับกำลังเดินอยู่ในโลกที่ไม่มีใครอาศัย แต่ก่อนที่เธอจะได้ก้าวต่อ ไฟหน้ารถคันหนึ่งก็สว่างวาบตรงหน้า รถซีดานสีเงินพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ยางเสียดสีกับถนนจนเกิดเสียงแหลม รถหยุดตรงหน้าเธออย่างกระทันหัน ประตูฝั่งผู้โดยสารถูกเปิดออก และภายในมีหญิงวัยกลางคนในชุดสูทสีเทา ดวงตาคมจ้องเธอไม่กระพริบ ขึ้นมาเร็ว เสียงเธอเฉียบและเร่งเร้า เธอชะงัก หันไปมองด้านหลังเห็นเงาของชายชุดดำกำลังตามมาใกล้เต็มที สามีเองก็วิ่งตามมาติด หาหะ พร้อมกับเสียงเรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงที่ครั้งหนึ่งเคยอบอุ่น แต่ตอนนี้กลับฟังดูเหมือนคำสั่ง หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บอก มือกระชับลูกและซองเอกสารแน่น ในสมองตีกันระหว่างความกลัวความโกรธและความไม่ไว้วางใจ หญิงในรถเอื้อมมือออกมาจากประตู ถ้าคุณไม่ขึ้นตอนนี้คุณอาจไม่มีโอกาสอีก และในจังหวะที่เธอกำลังตัดสินใจ ชายชุดดำคนหนึ่งก็พุ่งเข้ามาเอื้อมมือจะคว้าลูกจากอ้อมกอดเธอ ในขณะที่ทุกคนในห้องยังจ้องมองเธอด้วยความงุนงง น้ำเสียงของพยาบาลคนนั้นก็เอ่ยขึ้นเบาๆ ว่า คุณแม่คะถ้าต้องการ เรามีห้องให้พักพิเศษพร้อมคนดูแลทั้งคืน หญิงสาวหันไปมองพร้อมรอยยิ้มบาง หาหะ เธออุ้มลูกน้อยขึ้นแนบอกลูบศีรษะเล็กๆอย่างอ่อนโยน ดวงตาของเธอเปล่งประกายทั้งแม้จะเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ไม่เป็นไรแค่ฉันจะอยู่ตรงนี้กับลูกเพราะตอนนี้เขาคือทุกสิ่ง เสียงหัวใจของเธอกับลูกเต้นไปพร้อมกัน แม้ข้างนอกประตูจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายและเสียงซุบซิบ แต่ภายในห้องเล็กๆนี้กลับอบอวลด้วยความรักและความอบอุ่น ความรู้สึกที่มั่นคงเหนือกว่าคำหย่าใด หาหะ พยาบาลเงียบลงแต่รอยยิ้มอ่อนโยนยังคงอยู่ เธอรู้ว่าหญิงคนนี้จะผ่านทุกอย่างไปได้ เพราะแววตานั้นไม่ได้มีแค่ความเศร้าแต่มีความกล้าหาญและศักดิ์ศรี ไฟในห้องค่อยๆสลัวลง มีเพียงแสงนวลจากโคมเล็กข้างเตียงที่ส่องกระทบแก้มของแม่และลูก ในความเงียบสงบเสียงร้องเบาๆของเด็กน้อยคือบทเพลงที่ปลอบหัวใจเธอ และในค่ำคืนนี้เธอรู้แล้วว่า แม้โลกจะพรากใครไปแต่ไม่มีสิ่งใดพรากความเป็นแม่จากหัวใจเธอได้